สวัสดีครับ วันนี้ มาอยู่กับเรากลุ่ม IT-353 ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาเพื่อจะเปิดโปรแกรมเลย ในวันนี้โปรแกรมที่เราใช้คือโปรแกรม Flip Album Pro นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้วเราจะได้เป็นหน้าหนังสืออย่างนี้นะครับ งั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกคือเรา จะเปลี่ยนสีหน้าปกนะครับ เลือกไปที่ Page Property เสร็จแล้วเลือกที่ Color ครับ Choose Color เราก็จะเลือกสีได้ตามนี้เลยนะครับ ตัวอย่างของเราคือเราจะใช้เป็นสีน้ำเงิน กดโอเคเลย กดโอเคเสร็จแล้ว ก็เลือกมาที่ตัวที่จะเป็นดินสอนี้นะครับ เราจะได้เป็นแท็บเพื่อจะพิมพ์ตัวอักษรขึ้นมา ส่วนตรงนี้จะเป็นการเลือกฟอนต์หรือเลือกขนาดฟอนต์นะครับ วันนี้ฟอนต์ที่เราใช้คือเราใช้เป็น Cordial Hill พิมพ์ว่าวัดสระเกศ โอเค เสร็จแล้วขั้นต่อไปคือเราจะเอารูปมาใส่ตรงหน้าปกนะครับ เลือกรูปมารูปหนึ่ง เราจะสามารถลากรูปแล้วดึงเข้ามาในโปรแกรมได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราขยายให้มีความสวยงาม ลองดูเลย ครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็จะดูขั้นตอนต่อไปคือ เราจะใส่เป็นสันปกนะครับ มีสีให้เลือกมากมาย กดสีดำครับ ไม่ได้ก็ต้องเอาใหม่ เป็นสีน้ำเงินครับ เสร็จแล้ว เราก็จะมาเปลี่ยนสีอีกทีเป็นสีดำได้ความสวยงามมาแล้วครับ เนี่ย เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราจะเปิดเข้ามาจะมีสันกลางตรงนี้ด้วยนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะ insert หน้าเข้าไปนะครับ เลือกที่ insert page แล้วก็ multiply page อันนี้เราจะสามารถใส่หน้าได้ตามจำนวนที่เราต้องการเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราใส่เป็น 20 หน้าให้ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไป คือตรงนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เราก็จะกด hide ตอนนี้เราก็คลิกทั้งหมดก่อน เราเอาได้ซ่อนทีเดียวเลย วิธีการกดคือคลิกขวาแล้วกด hide ได้เลยครับ มันก็จะซ่อนไปแล้ว มันไม่ได้ลบนะครับ มันซ่อนครับ ถึงหน้านี้ หน้า index เราก็จะไม่ใช้นะครับ เราคลิกขวาแล้วก็ delete page หน้าแรกเราก็จะไม่ใช้เช่นกันนะครับ หน้าคอนเทนต์ แล้วก็ delete page ได้เลย ครับ แล้วขั้นตอนต่อไป คือเราจะเอา text มาใส่ทางด้านซ้ายหรือด้านขวา ทางตัวดินสอนี้นะครับ ถ้าเรากดด้านซ้ายตัวอักษร ตัวพิมพ์ครับ จะขึ้นมาทางด้านซ้าย เราก็พิมพ์ได้เลย ลองพิมพ์ดู ครับ เราสามารถปรับขยายได้นะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ เหมือนกับวิธีการที่เราทำหน้าปกเป๊ะเลยครับ ด้านนี้จะเป็น เนื้อหางานของเราที่เราต้องการนะครับ เมื่อได้แล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราถ้าจะเอารูปมาใส่ ก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกับหน้าปกเลยครับ ก็แค่ลากรูปมาแล้วก็วางครับ ไม่มีอะไรยากเลยครับผม แค่นี้เราก็สามารถทำฟลิปบุ๊กได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับ ครับ นี่คือวิธีการทำฟลิปบุ๊กอย่างง่ายๆนะครับ แล้วเมื่อเราทำเสร็จเราก็จะได้เป็นรูปแบบที่ เสร็จเรียบร้อยคือจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ สวยงามไหมครับ แค่วิธีการขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถทำฟลิปบุ๊กกันได้แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ
กูถามมึงหน่อยดิ
Bless up the nation. Bless up the nation.